ไทยเลฟสเตชั่นสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทย ฟังการวิเคราะห์ขุดคุ้ยแทะแกะเกาโดยท่านกูรูแห่งสำนักราชวังลุง sanamluang ในรูปแบบสนุกสนานเฮฮาแฝงด้วยสาระและความจริงดำเนินรายการโดยดีเจแยมมี่ เรื่องเน่าๆของเจ้าไทย
การเสนอภาพการเสด็จเยือนต่างประเทศทั่วโลก ซึ่งมันสมัยใน2503 506นู่น
อืม
ยังไม่เกิดน้องแยมเสีย50 ปีนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เพื่อแสดงถึงการสร้างคุณประโยชน์ทางการต่างประเทศที่มีการพัฒนาประเทศมันไม่ใช่นะครับ ไอตอนเสร็จทั่วโลกนะคือมันเรื่องของเขาอะ การสัมภาษณ์นักเรียนทุนที่ในการศึกษาแล้วเพื่อแสดงความรู้สึกและสิ่งที่บุคคลเหล่านั้นได้รับจากพระองค์และไอที่ทักษิณเขาจัดหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนทำไมคุณไม่มาฉาย เยอะกว่าในหลวงอีกนะ
อืม อืม
และการสัมภาษณ์ประชาชนที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนแผ่นดิน จากรัชกาลที่8รัชกาลที่9กลุ่มคนที่อายุเกิน70ละเอียดมากนะ สัมภาษณ์ ลุงตอนอยู่ตอนนั้นผมรู้นะด้วยการที่9มันยิงพี่มัน <laughs> คือต้องไปสัมภาษณ์ช่วงเปลี่ยนแผ่นดินเขาว่า อย่าทิ้งประชาชนอย่าหนีคดีอย่าพานผู้บริสุทธิ์อย่างนั้นแหละ
อืม
คุณได้ยินได้โฆษณาเนี่ยตอนหนีไปสวิตนะหนีคดีอ่ะ อย่าประชาชนมันไม่ใช่หรอกมันหนีคดีมันไม่ได้ละทิ้ง
อืม
พอมันจับผู้บริสุทธิ์มีการดำเนินคดีแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยมันก็กลับมาครับ รายงานข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทายาทพระนามเต็มของราชการใหม่มันมีด้วยวะและผู้ราชการ
ราชการใหม่
และผู้ราชการ มันมีพระนามเต็มพระราชการใหม่
ไม่มี
และผู้ราชการซึ่งเมื่อคืนวันที่14ตุลาคมมีการเผยแพร่ข้อมูล นะผ่านวงการเฉพาะกิจให้สามารถตัดเอาไปทำซ้ำได้การออกรายการที่ไม่ใช่รายการข่าวสารเช่นรายการกีฬารายการละครรายการเพลงรายการเด็ก หรือการโฆษณาให้กระทำได้แต่ต้องไปตามมติคสช.นัดพิเศษนะครับ
ค่ะ
นะ อย่างนี้นะครับเช่นการพากย์เสียงควรใช้น้ำเสียงและถ้อยคำที่สำรวม
อืม
ตลกไม่ได้ห้ามตลก พิธีกรผู้ดำเนินรายการบุคคลที่เข้าร่วมรายการควรแต่งกายด้วยโทนสีขาวดำมันบังคับให้แต่งตัวเนี่ยนะ โทนสีขาวดำห้ามลวดลายอีก
ห้ามมีลายด้วยดำก็ห้ามมีลาย
จะใช้โทนสีดำมากกว่าสีขาวทรงผม ชายควรเรียบร้อยหญิงควรรวบผมให้เรียบร้อย
โอ้
อันนี้พูดจริงผมไม่ได้ตลกนะครับ
เวอร์
ถึงผมจะเป็นคนตลกแต่ผมอ่านเนี่ยผมก็มันแปลก
งี้คนที่ย้อมผมดำผมแดงเหมือนอีผีหมอผีนั่นก็ต้องไปย้อมมันเป็นงานศพมันยังย้อมผมแดงอยู่เลยคุณลุง
ไม่ได้ สีหน้าท่าทางเราไปประหารสีหน้าท่าทางกริยาวาจาน้ำเสียงขอให้สำรวม แล้วสี่ในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป30วันขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาบรรยากาศของการถวายความอาลัย30 วันมึงต้องเศร้าอย่างเดียวนะพี่น้องนะมึงอย่าแสดงการแสดงความรักความดีของประชาชนทุกภาคส่วน
ต้องเศร้า อืม ค่ะ
ให้รักษาระดับความเข้มข้นไว้แปลว่าอะไรวะ
อืม ความเข้มคนบ้านี่ไง
มึงจะต้องเศร้าแบบเข้มข้นนะ
อืม ต้องบ้าๆด้วย
เดินไปร้องไห้ไป
อืมต้องไปกระทืบคนอื่นเขาด้วย
ถ้า ประเภทที่ว่า
อืม
ดึงผมแบบผมยุ่งเหมือนสิรินธรยิ่งดี
เออ
พ่อกูไม่รัก
แบบข้างๆหน่อยค่ะคุณลุง
คุณต้องรักษาระดับความเข้มข้นไว้
อืม
ทั้งนี้ตามตารางการถ่ายทอดอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับคุณไปดูในเว็บประชาไทยนะ เว็บประชาไทยไอหัวข้อที่ว่าอะไรกทชเนี่ยนะ
กทช
กทชเนี่ยคุณไปดูอันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้หลักฐานมีคุณไปดูนะตามตารางการถ่ายทอดพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยาม
ค่ะ อืม
คือมันเรื่องโบราณเหลือเกินนะโทรทัศน์องค์กรเฉพาะกิจจะถ่ายทอด7วันแรกตั้งแต่14-20 ตุลา หลังจากนั้น 21-26 ตุลา จะไม่มีการจะกลับไปถ่ายทอดอีกครั้ง 27-28 1-2 ธันวานะ อะไรของมันเนี่ยนะเยอะแยะ รายการเดินหน้าประเทศไทยยังคงดำเนินต่อไปครับมันเดินหน้าแล้วมันถอยหลังมาน่าจะเป็นรายการถอยหลังโดยคสช.แช่แข็งประเทศไทยนะ
อืม
ดำเนินต่อไปปรับให้เหมาะสม ในโซเชียลมีเดีย ที่อยู่ในการดำเนินของสถานีวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์ขอให้นำข้อมูลข่าวสารที่เชื่อถือได้ นำมาเสนอ เพื่อถวายความอาลัยด้วยนะ
ค่ะ
เพื่อถวายความอาลัยนะครับโซเชียลมีเดียนะต่อบ้านพระเจ้า ภูมิพลอดุลยเดช นะ อันนี้ยังไม่จบนะครับอันนี้แค่ครึ่งเดียวนะ
โอ้แค่ครึ่งเดียว
คณะกรรมการเสียงการโทรทัศน์ กรณีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อเอาเด็กนี้เป็นบันทึก เมื่อเขียนเต็มจริงๆนะกูเลยเชื่อเลยแต่สวรรคต มีมติอย่างนี้นะครับคนหนึ่ง การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการสวรรคตผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์ ระบบภาคพื้นดินดาวเทียมระบบอื่นใด ให้ถือปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อปฏิบัติของสำนักพระราชวังโดยเคร่งครัด ผิดกฎไม่ได้นะต้องกฎโดยเคร่งครัด
ค่ะ
สอง การถ่ายทอดภาพหรือเสียงเกี่ยวกับ การเสด็จสวรรคตงานพระบรมศพ พระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมันใช้ชื่อเต็มบอกงงนี่ เพราะว่าพระเจ้าหลวงปู่ลินเดอร์ เมตตาที่บริน
แหมคุณลุงก็
สามีราชพระราเพชร
ให้เอาให้มันรู้เรื่องหน่อยก็ได้
เสด็จสวรรคต ให้เชื่อมโยงสัญญาณโดยตรงจากสถานีองค์การเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
อืม
คือผมกลัวคนฟังหลับนะผมพูดเร็วหน่อย
อืม ค่ะ
สาม รายการเผยแพร่รายการนั้นนี้ยุคกระจายเสียงโทรทัศน์ให้งด การเผยแพร่รายการที่ได้มีความรื่นเริงเป็นเวลา30 วันห้ามหัวเราะ
อืม
เชิญยิ้มเจ๊งก่อนบ่ายคลายเครียดเจ๊งครับ
เออเจ๊งให้หมด
มีแต่บรรยากาศที่เข้มข้น ของความเศร้า อย่างผมพูดนะไอ้เวิร์กพอยต์มันจัดประกวดร้องไห้ได้ไหมเนี่ยฮะ
อืม
ไอ้ The Voice Master กลายเป็น The Whipping Master ได้ไหม ขอให้คำนึงความเหมาะสมมันเหมาะสมยังไงวะฮะ ห้ามนะงดการเผยแพร่รายการในความเรื่นเวลา30 วัน เวิร์กพอยต์เจ๊งครับ ขอให้คำนึงถึงความเหมาะสมมันเหมาะตรงไหนว่ามึงบังคับอะ
บังคับให้เป็น
ความเหมาะสมก็คือมึงต้องเศร้า เศร้าอย่างเข้มข้นเนี่ยนะเจือจางไม่ได้เลย
แบบคลั่งเลยค่ะต้องคลั่งเลยแหละทีเดียว
เพื่อน้อมรับสุมาคุณ มันมีคุณตรงไหนวะแสดงความอะไร
อืม
แด่พระเจ้าอยู่หัวฟังอีกครั้งหนึ่ง ปรมินทรมหาภูมิเดชราธิเบศรจักรีนฤบดินทร์สยามิเดอร์แบบ กูไอ้ห่างงจริงๆว่าทำไมมันต้องเรียกชื่อเต็มด้วยฮะ ให้ผู้รับอนุญาตประกอบการกระจายเสียงโทรทัศน์รับอนุญาต ประกอบการเสียงไปต่อไปนี้ยังไม่จบไว้นะฮะ โปรดฟังนะครับมีอีกแค่7 ข้อเอง
โอ้อีกแค่แล้วแต่ละข้อนี่ยาวๆทั้งนั้นเลย
ให้ผู้รับใบประกอบอนุญาตนะ
ค่ะ
พวก Workpoint พวก Nation Voice TV ทั้งหลายแหล่ ใบทีวี สปริงนิวเนี่ยนิวทีวี
อืม
ทั้งผู้ได้รับและผู้ ได้รับอนุญาตทดลอง ต้องทำ7 ข้อดังนี้นะครับช่วง30 วันแห่งการเชงเม้งเนี่ยนะ 1การนำเสนอรายการและการโฆษณาของสถานี จะต้องไม่เป็นการแสดงถึงการบันเทิงใจ การเล่นเต้นรำทั้งปวง การสุขรื่นเริงล่อแหลมรุนแรง ตลอดจนแสดงถึงกิริยาที่ไม่สมรวม
อืม
กูว่ากูเป็นนักเรียนนะวันนี้ แสดงอารมณ์เกินกว่าความสมควร แสดงอารมณ์เกินกว่าสมควรมันแปลว่าอะไรวะ แสดงอารมณ์เกินกว่าสมควรไม่ได้ ซึ่งเกินกว่าความเหมาะสมภายใต้บริบทของความโศกเศร้าเสียใจของประชาชนชาวไทย
อืม
งงจริงๆว่าคือมึงต้องเศร้าอย่างเดียวจะเกินกว่าความเหมาะสมภายใต้บริบทของความโศกเศร้าเสียใจ
โอ้ยทำไมจะเยอะขนาดนั้นล่ะคะคุณลุง
ของประชาชน
นี่ประเทศไทยนี่จะทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
กูว่านะ คือ เดินทางไปไหนก็ไปนะครับนะปิดบ้านนะแล้วมันก็ฉลองกัน Happy birthday to you วันเกิดไม่ต้องฉลองแต่ระวังมากระทืบผมว่านะ พร้อมใจกันจัดนะ ถ้าใครมาบังคับกระทืบแม่งเลย มึงต้องสู้กับมันแล้วอ่ะ อันนี้ขัดขืนครับ
โอ้ยเรายังมีน้อยอยู่หรือเปล่าคะคุณลุง
ไม่น้อยหรอกมันสร้างดราม่า
เหรอ
เกิดสงครามกลางเมืองเรื่องไว้ทุกข์เนี่ยเรื่องดำกับไม่ดำเนี่ยนะเหลืองแดงไม่ต้องคิดแล้วเอาดำกับไม่ดำ
แล้วคนที่ไปเป็นพวกเหรียญทองไอเหรียญทองนี่มันก็เยอะนะคะคุณลุง
ไอ้พวกหานี่ไอ้หมอส้นตีนพวกนี้นะมันเห็นแก่เงิน
เหรอคะ
มาเห่าๆแล้วก็กลับ
อ้าวแต่ในเฟซมันดูแบบโอ้โหมีสง่ามาก
มันก็พูดไปอย่างนั้นนั่นแหละไอ้พวกนี้จะมีอะไรไอ้พวกนี้เห็นแก่ได้
เหรอ ผมไปอ่านแต่ละโพสต์นี่ดูดีมากเลยแล้วเหมือนจะเอาจริงด้วยให้สาวกทั้งหมดได้แจ้งใครหมิ่นให้แจ้งเขา
วันก่อนใครไปรักษาไอ้โรงพยาบาลส้นตีนเนี่ย รู้สึก โดนไปเป็นแสนมั้งรักษานิดเดียว
ค่ารักษาเหรอค่าพยาบาล
ไอ้หมอที่มันเห็นแก่เงิน
อื
มันรักในหลวงจริงแต่ในหลวงใช้ชำระหนี้ได้
ม อืม
ยังไม่จบนะครับผมเพิ่งอ่านไปข้อเดี๋ยวคนจะขัดคอเดี๋ยวว่า
อ่าค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมแจ้งจับ1-2เลย
<laughs>
ข้อ2ผู้ดำเนินรายการพิธีกรผู้ประกาศและบุคคลผู้ร่วมรายการแต่ละสถานี จะต้องแต่งกายเรียบร้อยเหมาะสม ใช้โทนสีขาวดำห้ามลวดลาย และใช้โทนสีดำมากกว่าสีขาว การใช้ถ้อยคำในกริยาแสดงออกถึงความสำรวมและเหมาะสม
ค่ะ
มันบังคับนะหัวเราะไม่ได้ใครยิ้มหัวเราะนี่ เดี๋ยวติดคุก
มันก็ต้องมียิ้มบ้างไม่ใช่เหรอ
ห้ามยิ้ม
ห้ามนะ
3การนำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการสวรรคต หรืออันสืบเนื่องจากการสวรรคต จะต้องเป็นข้อมูลข่าวสาร ที่รับความรับผิดชอบหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเท่านั้น
อืม
เสนอเรื่องสวรรคตไม่ได้นะครับ ประเภทตายแล้วเน่าแล้วเหม็นแล้วแล้วมันแย่งกันไม่ได้เรื่องจริงไม่ได้เลย
เหรอ ห้ามพูด
หรือใครขโมยศพไปไหนก็ไม่ได้หรือใครไปดูศพไม่ได้
ห้ามสงสัยด้วย โอ้
โดยจะต้องไม่มีการขยายความวิเคราะห์วิจารณ์ห้ามวิเคราะห์วิจารณ์
อืม
ทำไมตายนานแล้วถึงต้องมาประกาศไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อห้ามวิเคราะห์วิจารณ์
ประกาศทำไม ไม่ต้องประกาศแล้วครับประกาศแล้วชิบหายอย่างนี้เดือดร้อนอย่างนี้แหละ
อืมนี่
ผมถึงบอกว่าไม่อยากให้ในหลวงตายตายแล้วเดือดร้อนชิบหายเลย
โอ้ ห้ามนี่สั่งห้ามแม้ขนาดความคิด
อยู่ก็เดือดร้อนตายเดือดร้อนหนักกว่าเดิมไอ้คนบอกว่าในหลวงตายใส่
อืม
ไม่มีฉลองครับในหลวงตายยิ่งชิบหายหนักกว่าเดิม
<laughs>
4ภาพและสีที่ใช้ในการออกอากาศของรายการสถานี ให้ปรับ ระดับของสีให้มีความเหมาะสมต่อการร่วมถวายความอาลัย มันแปลว่าอะไรวะ คือพวกง่ายๆนะมันจะปรับให้เป็นโทนขาวดำหมดเพราะนั้นโทรทัศน์ท่านไม่เสียนะครับ
ค่ะ
เพราะข้อสีเนี่ยมันบอกให้ปรับสีปรับภาพด้วยนะให้มันดูซึมๆให้มันดูเหมือน อะไรเขาเรียกแวมไพร์ทไวไลท์นะ
อืม
ให้มันเหมือนผีเด็บอ่ะ5 กรณีการนำเอารายการจากต่างประเทศมาเผยแพร่ออกอากาศผู้รับใบอนุญาตจะต้องตรวจสอบเนื้อหา และรูปแบบการนำเสนอให้เหมาะสมตามคุณภาพต่างประเทศก็ไม่ได้นะครับ สมมุติว่าคุณเสนอรายการหมากับแมวมันหัวเราะเนี่ยไม่ได้นะตลกก็ไม่ได้นะครับห้ามหัวเราะ ให้ร้องไห้อย่างเดียว6ให้ผู้รับใบอนุญาตเชื่อมโยงสัญญาณจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยทันทีเมื่อมีการถ่ายทอดอันนี้บังคับเลยครับเมื่อมีราชพิธีนะ ไม่ถ่ายทอดเดี๋ยวมีเรื่องนะครับ
ค่ะ
คือแสดงว่าเขาบังคับไม่ใช่ว่าจงรักภักดีมันบังคับทุกช่องนั่นแหละ
อืม
คือรายการเป็นน้ำเน่ายังไงเนี่ยนะขอให้ เทิดทูนเจ้าไว้
เขาบอกให้ยิ้มเศร้าๆอ่ะให้เศร้าแต่พองาม
เขาบอกว่าตลอดเวลา 30 วันตั้งแต่13 ตุลาเป็นต้นไปนะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีครับนะว่าประชาชนไทยจะต้องเศร้าแล้วหลังจากนั้นนะครับ คือผมว่าหมดแล้ว
เขาบอกว่ายิ้มได้แต่ยิ้มแบบเศร้าๆอะค่ะคุณลุงยิ้มยังไงว่ายิ้มแบบเศร้า
คือผมก็ไม่รู้ว่า มันอะไรกันนักกันหนาเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ออกแบบ เป็นเรื่องที่บังคับให้ทำ
ๆค่ะ
มิใช่เรื่องที่เป็นธรรมชาติ สิ่งทั้งหมดนี้แสดงว่ายังไงครับ คนไทยกลัวทหารของในหลวง คนไทยกลัวอันธพาลของในหลวง
อืม
คนไทยกลัวไอ้พวก ที่ไม่เคารพคนอื่นของในหลวง คือพูดง่ายๆว่าในหลวงกลัวประชาชนเนี่ย
อือฮึ
ในหลวงกลัวประชาชนจะไม่รัก
อ๋อ
ในหลวงกลัวประชาชนจะไม่กลัวครับไม่ใช่ไม่รักนะ ในหลวงกลัวประชาชนจะไม่กลัว
ประชาชนทั้งรักทั้งกลัวค่ะตอนนี้
แล้วในหลวงใจดีครับเปิดวัด19วัดให้ประชาชนนำรถไปจอดเพื่อต่อรถสาธารณะ แล้วมึงจะไปทำไม
อืม
ในหลวงคนโน้นในหลวงมันบังคับคุณขนาดเนี้ย คุณยังจะมีในหลวงต่อไปอีกแล้วผมถาม
ไม่มีแล้วในหลวงสวรรคตไปแล้วไง
พอได้แล้วเว้ย
นี่ก็ดูอยู่ที่ว่าเปรมกับฟ้าชายเนี่ยใครแค่นั้นแหละ
ทุกวันนี้นะครับ พยายามมีคนปลุกระดม
ยังไงคะ
เรียกใครเห็นท่านผู้สำเร็จราชการเท่ากาลีสี่เสาบ้างโผล่หัวกระบาลไปงานบรมศพหรือไม่ทำไมไม่กล้าเข้าเฝ้าองค์รัชทายาทบ้าง ผมบอกตรงๆผมไม่มีอารมณ์กับคุณนะ
อืม อืม
ผมไม่มีอารมณ์ผมไม่ด่าเต็มผมไม่เชียร์เสียนะครับ ผมไม่มีอารมณ์เลยนะ เพราะตรงๆผมเศร้ามากที่ประเทศนี้ยังมีระบอบกษัตริย์ ผมเศร้าอย่างเดียวครับประเทศนี้ทำไมมึงยังมีระบอบกษัตริย์มีไปทำไมกูไม่เข้าใจ
อ่ะแล้วคุณลุงจะหาทางออกยังไงอ่ะไม่ให้มันมีเนี่ย
ยึดอำนาจ ยึดทหารไม่ต้องมีจบ ประเทศอื่นเขาเกาหลีใต้มึงนิยมใช่ไหมคุณน้องแยมชอบเกาหลีใต้ไหม มีกษัตริย์ไหม
ไม่ชอบ ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีประธานาธิบดี
อืม
ชอบอเมริกาไหมฮาวาดฮาวาดฮะ
ชอบค่ะ
แล้วมีกษัตริย์ไหม กูก็ไม่เข้าใจนะ ออสเตรเลียมีกษัตริย์ไหมก็มีเป็นเครือจักรภพ
ค่ะ
ไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลย
อืม
ผมถามคุณนะเอากษัตริย์ที่ดังสุดโลกเอาใครญี่ปุ่นมั้ง
เอาญี่ปุ่นอ่ะ
ญี่ปุ่นอังกฤษก็ได้ที่ว่าดังมากๆสมมติท่านสวรรคต
ค่ะ
กูถามว่ามีอย่างนี้ไหม30 วันโทนขาวดำเนี่ยมีไหม
ก็ต้องจับตาดูค่ะแล้วเอามาเปรียบเทียบกัน
ส้นตีนประเทศเขาเจริญกว่ามึงเยอะนะ
<laughs> ใช่
ประเทศเจริญกว่ามึงเยอะเขายังไม่ทำอย่างนี้เลย
อืม
ผมถามว่าเวลาเขาใหญ่ๆตายเนี่ยสมมติว่าคนนั้นมีคุณค่ากับทีมฟุตบอลมากๆฟุตบอลโลกสมมติประธานฟุตบอลโลกมันตายกัน
อืม
มันจะงดแข่งไหม ปีนึงงดแข่งไม่มีไหมวะ
อืมยังว่าไม่นะ
มีแต่ประเทศนี้แหละ อย่างมากคุณก็เข้าไปแล้วก็ติดริบบิ้นสีดำนี่ต่อยตรงแขนที่มาร้องเพลง
อืม
มาจะเกิดชิงมาเกิดอะไรก็แล้วคุณร้องไป
คุณรู้
สมมุติไงผมคิดเพลงไม่ออก
แหม
สมมติคุณจะไหว้อะไรในหลวงนะ
อืม
แข่งฟุตบอลครับขึ้นไป มาจะเกิดชิงมาเกิดก็เท่านั้นก็จบจริงไหม
อืมอืม
มึงจะอะไรกันแล้วกันหนาวะ มันพอเป็นพิธีลดธงขึ้นเสาลุงไม่ต้องชักธงเลยก็ได้
อืม
จะได้ประหยัดไงจะชักไปทำไมมันในประเทศนี้มันเป็นขี้ข้าเขาจะชักไปทำไม
อ่ะแล้วทีนี้มันมีคำถามเกี่ยวกับฝ่ายเราว่าในเมื่อพวกมึงไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นการเป็นการปกครองในของประเทศไทยเนี่ยจะเอาสาธารณรัฐหรือสหพันธรัฐของพวกมึงเนี่ยไหนมึงลองพูดข้อดีข้อเสียมันมาที่มันดีกว่าสถาบันกษัตริย์ยังไง
ตรงนี้ไม่ใช่กษัตริย์ครับพี่น้อง ระบอบภูมิพลมันไม่ใช่กษัตริย์นะเพราะมันไม่ปกป้องประชาชนมัน กษัตริย์ที่ไม่รักประชาชนกษัตริย์ที่ทำลายการปกครองมันเป็นกษัตริย์ตรงไหนวะ
อืม
มึงรักกษัตริย์ต้องรักคสช.มึงอย่ากระแดะนะ
อืม
มึงรักกษัตริย์ก็ต้องรักไอ้เบียงเงี้ยยึดอำนาจบ่อยๆเงี้ยแพ้ไม่รู้อยากแพ้ มึงรักกษัตริย์มึงยอมรับว่าประเทศอื่นเขาต่อต้านเรา
อืม
มึงรักกษัตริย์ต้องรักตาช่วยเต็งเส่งสมัยก่อนองซานซูจี
อ่ะ ค่ะ
มึงรักกษัตริย์ต้องรักซัดดัมฮุสเซนใช่ไหม
ค่ะ
รักกอดดาฟี่พวกเผด็จการเนี่ย
อืม
เอ้ยไม่ใช่ในหลวงไม่เหมือนทำไมจะไม่เหมือน กอดดาฟี่มันอยู่ได้เพราะมันด่าอเมริกา
ค่ะ
ใครเป็นศัตรูไอ้ ขี้ข้าอเมริกาใครวิจารณ์กษัตริย์ไอ้ขี้ข้าทักษิณก็เหมือนกับเพียงแต่มันเปลี่ยนชื่อ
อืม
ตั้งเป็นระบอบทักษิณเขาเลือกกันมา
อืม
มึงจะใครมาก็ระบอบนั่นแหละถ้าใครชนะ ใครแข่งกันมาสมมติว่า CP ลงไปแข่งไอ้ระบอบ CP
อ้าวมันมีด้วยเหรอคะระบอบทักษิณ
มันจะมีได้ยังไง
เออ
ระบอบเนี่ย regime นะระบอบภาษาอังกฤษ regime R E G I M E นะ ระบอบก็คือการปกครองที่มัน เป็นรูปแบบที่มันยึดโครงสร้างไว้แล้วจึงจะเป็นระบอบ
ใช่เออ
ถ้ามีระบอบทักษิณนะกษัตริย์ตายแล้วครับ
อืมมันไม่มีนะคะพี่น้องไม่มีคำว่าระบอบทักษิณ
มันระบอบก็คือมันสร้างขึ้นมาเวลาแพ้ ไอ้ที่เขาปล้นเขาไม่ได้ปล้นทักษิณเขาปล้นประชาชนนะ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่ากูปล้นทักษิณเพราะทักษิณมันโกง
อืม
มันจะบอกคุณตรงๆว่าเอ้ย ผมปล้นประชาชน
อืม
ผมปล้นอำนาจประชาชนมันพูดตรงๆไม่ได้มันก็กระแดะระบบทักษิณ แล้วไปพวกบางคนว่าปล้นทุนสามัญ ปัญหาคือว่าตรงๆคือคุณเป็นเผด็จการคุณแพ้ไม่รู้จักแพ้ แล้วคุณหาเหตุผลว่า ผมไม่ได้ปล้นนะครับ ผมต้องการสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ เพราะว่าประเทศไทยในนักการเมืองไม่ดีแล้วมึงดีอ่ะ กูดี
อืม
คุณสร้างมาคุณก็บิดเบือนไปเรื่อย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ เหมือนคนที่มันมาปล้นเราแล้วมันบอกว่ามันหวังดีกับเรา คุณหวังดีต่อคนอื่นโดยที่คุณไม่เคารพความคิดความเห็นเขา
ค่ะ
คุณไม่เคารพความสามารถของคุณใช้อำนาจ ในเมื่อคุณไม่เคารพเราคุณใช้อาวุธกับเราเนี่ยแล้วเราจะไปเคารพคุณล่ะ
อืม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องสันติวิธีในเมื่อยึดอำนาจมันใช้ปืนหรอน้องแยม
ใช่ค่ะ
หรือมันใช้ไม้จิ้มฟัน
ใช้ปืนใช้รถถังค่ะ
ใช้ปืนรถถังใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณจะไปทำอะไรกับมัน คุณก็ต้องสู้กับมันอย่างน้อยที่สุดคุณก็ยืนกันเต็มถนนกูไม่ยอมตายก็ตาย
อืม
มันต้องอย่างนั้นครับ มันมีแต่ว่า มันต้องการให้คุณกลัวแล้วคุณก็ไปสอดรับคือกลัวเฮ้ย112เว้ยเฮ้ยติดคุกคุณก็กลัว หนักกว่านี้นะคุณชุมนุมมันเอาปืนยิงคุณน่ะ
แต่คุณลุงนี่ไม่ได้บอกให้พี่น้องที่ฟังอยู่อยู่ดีๆออกไปบอกกูจะสู้กูไม่ใช่สถานการณ์ตอนนี้นะคะให้ฟังแล้วก็
มันตอนไหนก็ได้
มีสติหน่อย
คือคืนนี้ก็ได้ครับมันอยู่ที่พวกคุณอนาคตคุณผมไม่เกี่ยวคุณไม่สู้กันแล้วไม่พอแล้วแต่คุณ
<laughs> ไม่ได้ มันยังไม่ถึงเวลาแล้วค่ะคุณลุงย้ำว่า
ยังไม่ ถึงมันอยู่ที่เรื่องของคุณนะ
อืม
ผมก็ทำหน้าที่ของผมครับ
ค่ะ
ผมทำหน้าที่เพียงให้รู้ว่าคุณกำลังสู้กับใคร
อืม
สู้กับใครแล้วเขาคิดกับคุณยังไงเขาปฏิบัติต่อคุณยังไงเขาเห็นคุณเป็นคนหรือเปล่า
อืม
ก็เท่านั้นเองครับ ถ้าคุณจะเถียงก็เถียงไป ผมถามว่า มันจะได้จะเสียมันอยู่ที่ตัวคุณนะ อยู่ที่ตัวคุณครับ อนาคตมันอยู่ในมือคุณ คุณไม่เกี่ยวคุณสบายก็เรื่องของคุณ คุณสบายก็สบายไปไม่ต้องมายุ่ง
บางคนก็บอกว่า
คนที่คิดว่าลำบากก็สู้
รอให้คุณลุงกลับมาแหละเขาถึงจะออกถ้าคุณลุงไม่กลับมาเขาก็ไม่มาหรอก
ไอ้คนที่รอ ก็ไม่เป็นไรคุณก็รอไปเรื่องของคุณ ผมพูดนี่เพื่อให้รู้ว่าเรากำลังเจอกับอะไร เรากำลังเจอกับอะไรครับแล้วสิ่งที่เราเสียคือคุณเสียไม่ใช่ผมเสียคนเดียวนะ ไม่ใช่ทักษิณเสียทำลายทักษิณทำลายแล้วอะไร ทุกวันนี้ไม่ต้องมีเหลืองแดงมีแต่ดำอย่างเดียว เขาเนี่ย มีความที่เปรียบเขายึดกลุ่มทุกอย่างทั้งทหารทั้งกลไกศาลทั้งรูปการจิตสำนึกความคิด ทั้งวิญญาณเนี่ย ทั้งอุปทานที่เขาสร้างบอกคนไทยต้องเป็นดำหมดเลย ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ดำนะครับคนไทยไม่ต้องการไว้ทุกข์ แต่มันจะมากล้าแสดงว่ากูเป็นไว้ทุกข์กูให้กูใส่ชุดแดง Happy Birthday มันไม่มีเพราะมันห้ามไง
อืม
เพราะมันห้ามครับมันบังคับให้คนต้องดำแล้วมันถ่ายเฉพาะไอ้คนที่ร้องไห้ ไอ้คนที่หัวเราะดีไอ้บอดตายมีไหมมันไม่มีมันทำไม่ได้
อืม
แต่ในทางตรงข้ามนะถ้ากลการหน้าของประชาชนนะ
ค่ะ
ไม่เอากษัตริย์ ส่งเสริมการล้มล้างความคิดที่เชิดชูกษัตริย์เนี่ย ผมถามว่าจะมีคนไว้ทุกข์ไหม มันก็ไม่มี
อืมใช่
ใครไว้ทุกข์ก็กลายเป็นหมาใครไว้ทุกข์ให้กษัตริย์โดนกระทืบคุณถามว่าจะมีคนไว้ทุกข์ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดมันเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์คิดสร้าง เพื่อทำให้การปกครองมันเข้มแข็งมาถึงออกมาคสช.ปีผมอ่านไม่รู้กี่รอบ20กว่าข้อเนี่ย มันแม้แต่บรรยากาศโทนสีทุกอย่างนะให้เข้มข้นนะ ไม่ใช่ไว้ทุกข์นะครับ มันต้องสร้างบรรยากาศให้เข้มข้น แปลว่าอะไรว่าเข้มข้น
อืม ก็ให้ข้างไง
ตกลงมึงจะร้องไห้
ให้ข้างกันแบบว่าให้สร้างภาพแบบว่าเหมือนเกาหลีเหนือดูแบบให้ร้องแบบเออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วใครที่ไม่เห็นด้วยก็กระทืบซะให้มันดูเป็นบรรยากาศที่เข้มข้น
ไอ้สิ่งที่ เราไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะ แต่เราคิดยังไงมันก็ร้ายกว่าที่เรามองอ่ะ
ค่ะ
ผมพยายามคิดว่ามันคงไม่หรอกมั้งมันคงไม่น่าด้านวันนี้มันใครไม่ใส่ชุดดำกระทืบเว้ยคนบ้าขอโทษคนสติไม่ดีคนอะไรคนว่าเกิดแก่ธรรมดามันก็จะกระทืบจะไล่เขาเนี่ย
อืม
มันมาถึงวันนี้ได้ยังไงว่าประเทศไทยนะมึง Land of Smile นะห้ามยิ้ม มึงเปลี่ยนเป็น Land of Weeping ดีกว่าจริงไหมน้องแยมเปลี่ยนไปเลยมันห้ามยิ้มมันห้ามล่าเลย
เอาร้องไห้อย่างเดียวเลย
แล้วเมืองไทยมันจะขายอะไรขายความเศร้าเหรอ
อืมมันไม่ใช่สยามเมืองยิ้มแล้วค่ะ
มึงจะเป็นเกาหลีเหนือล่ะ
อืม
มันมาถึงวันนี้ได้ยังไงวะ ไม่ใช่มันเลวครับแต่เรายอมมันนะเรากลัว
อืม
ผมพี่ด้วยนะครับไอ้ที่บางคนเขาบอกว่าจะเล่นคืนนะ ผมบอกตรงๆนะถ้ามันทำแล้วเราก็ทำมันคืน ถ้าหากว่ามึงกระทืบคนที่ไม่ใส่ดำแล้วก็กระทืบพวกมันบ้างครับ ผมเห็นด้วยเพราะว่า ทำไมมึงต้องรังแกคนอื่นอย่างเดียวอะ
เออรังแกได้ฝ่ายเดียวเหรอใช้คำว่ารักในหลวงมารังแกคนอื่นได้ฝ่ายเดียวหรือไง
ยังไงหมอเลี้ยงทองมันตามล่าผมเห็นด้วยนะที่สายมาน้อยบอกว่าเล่นมันบ้างผมเห็นด้วย
อืมแล้ว
เพราะมันทำเรา ให้มันหงอว่ามึงแน่จริงมึงแน่จริงมึงออกมาเลย
ใช่
อันนี้ไม่ใช่ปลุกระดมนะคืออย่าไปหงอมันเกินไปอ่ะไอ้พวกนี้นะ ผมถามคุณว่าคุณยอมทุกอย่างยึดอำนาจคุณก็ยอม1 ปีคุณก็ยอมเพราะ นักรัฐธรรมนูญ say yes เอา yes ไปฮะโหวต yes แล้วมันยังไง
อืม
ทุกวันนี้ยังไงครับทุกวันนี้อ้าวให้เจ้าตาย ได้ไงมันแย่กว่าเดิมอีกชิบหายหมดเสื้อเหลืองเสื้อแดงตายห่าหมดครับดลงลาตายหมด
ค่ะ อืม
มึงจะเอาอะไรกับมัน มึงจะรังแกคนไปถึงไหนผมถาม
ใช่ใช่
จะรังแกกันถึงไหนวะ
ค่ะก็ ให้พักอีกช่วงที่สองนะแหมเวลาไวจังเลยนะคะก็จะหมดช่วงที่สองแล้วนะคะก็ยังไงพี่น้องหน้าซีบอกก็อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะก็ลองดูส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่นะคะก็ลอง เรามีเหตุและผลทุกอย่างนะคะลองค่อยๆคิดตามในสิ่งที่เราพูดก็ได้ว่าจริงไม่จริงอย่าเพิ่งแชร์อคติต่อกันเลยนะคะ ก็อยู่อย่างมีสติค่ะพี่น้องอย่าเพิ่งไปไล่กระทืบคนที่เขาเห็นต่างกันมันไม่ดีนะคะค่ะเดี๋ยวกลับมาเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการนะคะอีกสักครู่ค่ะ
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้วเราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอร่ำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คน ปลุกฝันสู่วันของเรา กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอร่ำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คน ปลุกฝันสู่วันของเรา